สวัสดีครับทุกคนครับผมอาจารย์ซุปสุภชัยครับผู้การฝ่ายขายและเทคนิคของบริษัท YS หรือยังซันนั่นเองครับวันนี้ ผม เข้ามา ให้คำแนะนำลูกค้าครับลูกค้ามี ปรึกษาแล้วก็ซื้อเซ็นเซอร์ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเป็นสีดำครับเซ็นเซอร์ตัวนี้สำหรับหน้าบานตู้ครับจะเป็นบานเลื่อนบานเปิดก็ได้แต่งานนี้ครับเป็น walk in closet เป็นหน้าบานเปิดนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้มีข้อดีอะไรบ้างนะครับก็จะมี1นะครับตัวเล็กพรีเมียมสีดำติดรอยก็ได้ฝังก็ได้นะครับแล้วก็ ระยะการอ่านจากหัวได้ไกลขึ้นกว่าตัวเดิมนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับ service ง่ายครับเพราะเนื่องจากว่าตรงด้านตูดปลั๊กกับตัวหัวอ่านสามารถถอดออกมากันได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวสินค้าแล้วพาไปชมหน้างานกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปคุยสั้นๆกับ ช่างจอร์จด้วยเป็นช่างงานไฟที่นี่นะครับเดี๋ยวตามไปครับ แล้วผมพาทุกท่านมาพบกับช่างจอร์จครับช่างจอร์จเป็นช่างที่ดูงานไฟของบ้านหลังนี้ครับโอ้ built-in ใหม่ทั้งหมดแล้วก็วันนี้กำลังทำงานไฟพอดีช่างจอร์จรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับผมช่างจอร์ดครับ
ทำงานไฟอะไรบ้างครับพี่
ก็คือทำงานไฟในส่วน LED แล้วก็ งานไฟทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดในบ้านนี้เลยนะทั้งส่องสว่างมาจนถึงไฟในตู้
ครับ
built-in ทั้งหมดเลย
ครับ
ได้นะครับแล้วถ้าใครสนใจนะครับผมกล้าพูดได้ว่าวันนี้มาดูงานแล้วเนี่ยงานไฟที่เตรียมเอาไว้ไว้ใจได้เลยครับงานสวยงาน defect ไม่ค่อยมีด้วยนะครับใครสนใจติดต่อผมมาได้โดยตรงเดี๋ยวแนะนำให้เดี๋ยวจะแท็กเฟซทางช่างจอร์จด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันนะครับว่าสินค้าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับแล้วเรามาดูรีวิวนะครับจากหน้างานจริงครับให้ดูโดยรอบก่อนอันนี้คือหน้างานตู้ ห้อง Walk-in Closet นะครับเป็นหน้าบานกรอบอลูมิเนียมสี rose gold นะครับแล้วก็เป็นกระจกชาดำนะครับจุดที่ช่างจอร์จจะนำมาติดตั้งเนื่องจากไม่ได้ออกแบบไว้ตอนแรกเราก็เลยใช้หน้าบานข้างเดียวครับติดไว้ขวาตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆเราจะมีเซ็นเซอร์หน้าบานคู่ติดไว้ตรงกลางด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับงานนี้พอดี ทางช่างจอร์จเป็นลูกค้าใหม่แล้วก็เพิ่งมารู้จักกับเรานะครับจะติดตั้งด้านซ้าย1ตัวด้านขวา1ตัวครับแล้วก็กำลังดูว่าจะติดรอยหรือฝังดีแต่เรามาดูของครับว่า สินค้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับในกล่องก็จะมีเซ็นเซอร์1ชุดนะครับเป็นแบบนี้สายยาว 1.50 มนะครับดูหน้าตาครับ สวยงามทีเดียวนะครับสามารถใส่ cover แล้วก็ติดรอยก็ได้ซึ่งตัวเล็กมากๆนะครับมีน็อตให้มาในกล่องด้วยตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ ใช้น็อตตัวเล็กๆสีดำก็ทำให้งานสวยนะครับหรือเราจะฝังเราก็ถอดเสื้อเขาออกครับก็จะเหลือหัวแบบนี้แล้วก็เอาไปฝังที่ตู้ได้เลยนะครับแล้วที่อาจารย์ซุปพูดเมื่อกี้ครับตัวนี้เราดีไซน์สามารถถอดหัวกับ ทางด้านตูดสายได้สามารถประโยชน์2เรื่องครับก็คือ เวลาเรา service อนาคตเซ็นเซอร์พังเราก็ไม่ต้องดึงสายออกมานะครับให้ยาวแล้วก็มาพันสายสามารถเปลี่ยนที่หัวได้อย่างเดียวและ2ครับเวลาช่างไฟติดตั้งเนี่ย ปกติถ้าไม่ถอดหัวกับตัวด้านหลังออกเนี่ยเวลาเราสอดตัวอุปกรณ์ไปเนี่ยอาจจะทำให้ตัว body มันเนี่ยเป็นรอยได้ในการสอดเข้าไปตามรูต่างๆนะครับแต่ถ้าเราสามารถถอดตรงนี้ได้เนี่ยเราร้อยสายไฟให้เรียบร้อยเราค่อยมาเสียบเข้ากับตัวหัวเซ็นเซอร์ก็จะทำให้งานเรียบร้อยดีนะครับและนี่ก็คือชิ้นงานจริงๆนะครับและเดี๋ยวถ้าติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะรบกวนให้ช่างจอร์จส่งรูปมาและส่งให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับและคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปดีๆคลิปหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆที่อยู่ในวงการ built-in นะครับมีไปต่อยอดงานไฟในตู้ built-in เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยงานไฟในตู้ built-in มีเยอะมากๆนะครับงั้นวันนี้ผมอาจารย์ซุป YS กับช่างจอร์จขอตัวไปก่อนนะครับและเดี๋ยวไว้เจอกันใครสนใจช่างไฟ ที่มือดีมีคุณภาพติดต่อเข้ามาสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมอาจารย์ซุปสุประชัยครับผู้จัดการฝ่ายขายและเทคนิคของบริษัท YS หรือยังซันนั่นเองครับวันนี้ ผม เข้ามา ให้คำแนะนำลูกค้าครับลูกค้ามี ปรึกษาแล้วก็ซื้อเซ็นเซอร์ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเป็นสีดำครับเซ็นเซอร์ตัวนี้สำหรับหน้าบานตู้ครับจะเป็นบานเลื่อนบานเปิดก็ได้แต่งานนี้ครับเป็น walk-in closet เป็นหน้าบานเปิดนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้มีข้อดีอะไรบ้างนะครับก็จะมี1นะครับตัวเล็กพรีเมียมสีดำติดรอยก็ได้ฝังก็ได้นะครับแล้วก็ ระยะการอ่านจากหัวได้ไกลขึ้นกว่าตัวเดิมนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับ service ง่ายครับเพราะเนื่องจากว่าตรงด้านตูดปลั๊กกับตัวหัวอ่านสามารถถอดออกมากันได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวสินค้าแล้วพาไปชมหน้างานกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปคุยสั้นๆกับ ช่างจอร์จด้วยเป็นช่างงานไฟที่นี่นะครับเดี๋ยวตามไปครับ แล้วผมพาทุกท่านมาพบกับช่างจอร์จครับช่างจอร์จเป็นช่างที่ดูงานไฟของบ้านหลังนี้ครับโอ้ built-in ใหม่ทั้งหมดแล้วก็วันนี้กำลังทำงานไฟพอดีช่างจอร์จรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับผมช่างจอร์ดครับ
ครับทำงานไฟอะไรบ้างครับพี่
ก็คือทำงานไฟในส่วน LED แล้วก็ งานไฟทั้งหมดครับ
ทั้งหมดในบ้านนี้เลยนะทั้งส่องสว่างมาจนถึงไฟในตู้
ครับ
built-in ทั้งหมดเลย
ครับ
ได้นะครับแล้วถ้าใครสนใจนะครับผมกล้าพูดได้ว่าวันนี้มาดูงานแล้วเนี่ยงานไฟที่เตรียมเอาไว้ไว้ใจได้เลยครับงานสวยงาน defect ไม่ค่อยมีด้วยนะครับใครสนใจติดต่อผมมาได้โดยตรงเดี๋ยวแนะนำให้เดี๋ยวจะ tag เฟซทางช่างจอร์จด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันนะครับว่าสินค้าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับแล้วเรามาดูรีวิวนะครับจากหน้างานจริงครับให้ดูโดยรอบก่อนอันนี้คือหน้างานตู้ ห้อง Walk-in Closet นะครับเป็นหน้าบานกรอบอลูมิเนียมสี rose gold นะครับแล้วก็เป็นกระจกชาดำนะครับจุดที่ช่างจอร์จจะนำมาติดตั้งเนื่องจากไม่ได้ออกแบบไว้ตอนแรกเราก็เลยใช้หน้าบานข้างเดียวครับติดไว้ขวาตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆเราจะมีเซ็นเซอร์หน้าบานคู่ติดไว้ตรงกลางด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับงานนี้พอดี ทางช่างจอร์จเป็นลูกค้าใหม่แล้วก็เพิ่งมารู้จักกับเรานะครับจะติดตั้งด้านซ้าย1ตัวด้านขวา1ตัวครับแล้วก็กำลังดูว่าจะติดรอยหรือฝังดีแต่เรามาดูของครับว่า สินค้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับในกล่องก็จะมีเซ็นเซอร์1ชุดนะครับเป็นแบบนี้สายยาว 1.50 เมตรนะครับดูหน้าตาครับ สวยงามทีเดียวนะครับสามารถใส่ cover แล้วก็ติดรอยก็ได้ซึ่งตัวเล็กมากๆนะครับมีน็อตให้มาในกล่องด้วยตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ ใช้น็อตตัวเล็กๆสีดำก็ทำให้งานสวยนะครับหรือเราจะฝังเราก็ถอดเสื้อเขาออกครับก็จะเหลือหัวแบบนี้แล้วก็เอาไปฝังที่ตู้ได้เลยนะครับแล้วที่อาจารย์ซุปพูดเมื่อกี้ครับตัวนี้เราดีไซน์สามารถถอดหัวกับ ทางด้านตูดสายได้สามารถประโยชน์2เรื่องครับก็คือ เวลาเรา service อนาคตเซ็นเซอร์พังเราก็ไม่ต้องดึงสายออกมานะครับให้ยาวแล้วก็มาพันสายสามารถเปลี่ยนที่หัวได้อย่างเดียวและ2ครับเวลาช่างไฟติดตั้งเนี่ย ปกติถ้าไม่ถอดหัวกับตัวด้านหลังออกเนี่ยเวลาเราสอดตัวอุปกรณ์ไปเนี่ยอาจจะทำให้ตัว body มันเนี่ยเป็นรอยได้ในการสอดเข้าไปตามรูต่างๆนะครับแต่ถ้าเราสามารถถอดตรงนี้ได้เนี่ยเราร้อยสายไฟให้เรียบร้อยเราค่อยมาเสียบเข้ากับตัวหัวเซ็นเซอร์ก็จะทำให้งานเรียบร้อยดีนะครับและนี่ก็คือชิ้นงานจริงๆนะครับและเดี๋ยวถ้าติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะรบกวนให้ช่างจอร์จส่งรูปมาและส่งให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับและคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปดีๆคลิปหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆที่อยู่ในวงการ built-in นะครับมีไปต่อยอดงานไฟในตู้ built-in เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยงานไฟในตู้ built-in มีเยอะมากๆนะครับงั้นวันนี้ผมอาจารย์ซุป YS กับช่างจอร์จขอตัวไปก่อนนะครับและเดี๋ยวไว้เจอกันใครสนใจช่างไฟ ที่มือดีมีคุณภาพติดต่อเข้ามาสวัสดีครับ